เสียดายที่ว่าบ่พิมพ์แบบบ่มีเครื่องบดนะทุกคน มันเลยบ่ละเอียดดี แต่ว่าซี่มันต้องออกเป็นแบบเขียวๆบ่พี่น้อง ผัดไปแบบโอ้ยหอมแฮงพี่น้อง โอ้มาตีนไก่กับปีกไก่ของเรา ใส่ลงไปผัด โอ้ยเป็นตาแซ่บแฮงพี่น้อง อันนี้ก็แต่ละคนก็ครั้งแรกกันแหละที่ว่าได้กินแกงเขียวหวานนะ กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องเมิดสุผู้สุคนพี่น้องมาอยู่กับซองของเซียนลาวบ่าวพิมพ์นะจ๊ะซองเซียนๆกับการทำอาหารและก็การหาปูหาปลาหาทุกอย่างที่หาใดหามากินนะทุกคน ซองของคนลาวภาคเหนือหรือว่าอยู่หลวงพระบางเองครับพี่น้องครับมื้อนี้กับบ่าวพิมพ์จะมาทำอาหารดังของไทยเป็นอาหารที่แบบบ่าวพิมพ์บ่เคยกินมาก่อนเพราะว่าอยู่บ้านของบ่าวพิมพ์มันบ่มีนะก็เลยว่าไปดูสูตรอยู่ใน YouTube มาแล้วก็อยู่ใน Google มานั่นก็คือแกงเขียวหวานไก่หรือว่าแกงเขียวหวานตีนไก่นะนี่เลยพี่น้อง นี่คือแบบตีนไก่แบบโอ้โหใหญ่แหงพี่น้อง แล้วก็จะมีปีกไก่นะกบปีกไก่ที่ว่าบ่าวพิมพ์จะมาเฮ็ดมื้อนี้ ซึ่งว่าเครื่องเคียงหรือว่าส่วนผสมส่วนประกอบทุกอย่างกับบ่าวพิมพ์ก็ไปดูใน YouTube มาทุกคนก็จะมีหัวหอมแดง มีตะไคร้มีใบโหระพาใบขี้หูดนะใบมะกรูดหรือว่าแล้วก็ รากผักชีบ้านบ่าวพิมพ์ก็เรียกว่ารากผักหอม แล้วก็มีข่าซึ่งว่าบ่าวพิมพ์ก็ใส่เข้าไปในครกแล้วพี่น้องส่วนก่อนอื่นก็บ่าวพิมพ์จะข้อตำเครื่องทำน้ำพริกแกงหวานนะทุกคนนะบ่ฮู้ว่าถูกหรือบ่ แล้วก็จะมีนี่พี่น้องมี กะทิกะทิเขาเอิ้นอะไรสาวเกาะใช่ไหม กะทิ ที่ว่า เป็นกะทิที่ว่าเราซื้อมานะ บ่ได้แม่นกะทิสดพี่น้องอ่ะเดี๋ยวก่อนอื่นบ่าวพิมพ์ข้อตำส่วนผสมหรือว่าทำน้ำพริกแกงหวานกันก่อนนะทุกคนซึ่งว่าจะข้อตำทั้งหมดเลยที่ว่าบ่าวพิมพ์ไปดูสูตรมาพี่น้องมา ก่อนอื่นก็ข้อตำตะไคร้ก่อน บรรยากาศก็ดีตามเคยพี่น้องอู้วิวธรรมชาตินะอยู่หลังบ้านของบ่าวพิมพ์พี่น้อง นี้พี่น้องต่อไปก็ตำตะไคร้กับข่าแล้วแล้วก็ข้อใส่รากผักชี ซึ่งว่าบ่าวพิมพ์บ่มีก็คือ เปลือกของมะกรูดนะทุกคน เปลือกของมะกรูดหรือว่าอยู่บ้านของบ่าวพิมพ์เอิ้นว่ามะขี้หูด มันบ่มีตัวนั้นพี่น้อง ซึ่งว่าปกติก็การทำเครื่องแกงเขียวหวานนี้เขาเอิ้นว่าเครื่องแกงเขียวหวานเนาะซึ่งว่าบ่าวพิมพ์เว้าต้นคลิปผิดพี่น้องบ่าวพิมพ์ไปเว้าว่าน้ำพริกแกงเขียวหวาน <laughs> ที่จริงก็คือเครื่องแกงเขียวหวาน เขาจะมีเครื่องบดนะแต่ว่าเราบ่มีก็เลยว่าตำเอา ซึ่งว่าเมนูนี้บ่าวพิมพ์ก็บ่ฮู้ว่ามันสิออกมาแบบรสชาติแนวใดนะทุกคนนะ ซึ่งว่าบ่าวพิมพ์ไปดูเครื่องแกงเขียวหวานที่ว่าอยู่ในสูตร YouTube ก็ทำมามันก็จะมีเครื่องบดแล้วมันจะละเอียดนะ แต่ว่านี่เราตำเราโขลกมันบ่ละเอียดพี่น้อง ก็คงจะแบบใส่ไปตามแบบเท่าที่เราเฮ็ดได้ <laughs> มาพี่น้อง ตอนนี้เราก็ค้างหม้อละตั้งหม้อแล้วเดี๋ยวเราจะเอากะทิลงไปต้มก่อนนะ ถ้าว่าบ่าวพิมพ์ทำผิดก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพี่น้อง ซึ่งว่านี่ก็เอาสูตรมาจาก YouTube เลยนะ ทำตามทุกอย่างเพียงแค่เครื่องของเราอาจจะบ่ครบก็คืออาจจะบ่มีใบ อะไรใบมะกรูดเอ้ยบ่แม่นเนื้อผิวของ มะกรูดนะ แล้วก็จะมีอะไรกุ้ยช่ายบ่าวพิมพ์บ่มี เลยว่าเอาเฉพาะเท่าที่มีพี่น้อง เดี๋ยวนี้เรารอถ้ากะทิของเรานี้เดือดกันก่อน คลิปนี้ก็ขอกำลังใจเด้อพี่น้องในการทำอาหารไทยนะ ถ้าว่า FC คนใดที่ว่าเข้ามาใหม่ก็มักคลิปของบ่าวพิมพ์ก็ฝากกดติดตามติ๊งติ๊งติ๊งนี่เด้อทุกคน พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะบ่ได้พลาดคลิปใหม่เวลาบ่าวพิมพ์ลงคลิปนะทุกคน ขอกำลังใจเข้ามา กดได้เข้ามาก็ฝากกดติดตามหลายๆเด้อ ขอบคุณหลายๆพี่น้อง มาพี่น้อง ตอนนี้ก็กะทิของเราก็เดือดกันแล้ว จะขอใส่ เครื่องแกงเขียวหวาน ใส่เครื่องแกงเขียวหวานลงไปพี่น้อง ลืมตลอดนะ นี่ครับ เสียดายที่ว่าบ่พิมพ์แบบบ่มีเครื่องบดนะทุกคน มันเลยบ่ละเอียดดี แต่ว่าซี่มันต้องออกเป็นแบบเขียวๆบ่พี่น้อง อันนี้ก็น่ากินแล้วนะทุกคนนะ จะขอเร่งไฟ เติมเชื้อเพลิง จะเห็นอยู่ในคลิปเขาจะบอกว่าให้ผัด กะทิของเรากับเครื่องแกงเขียวหวานนี่ให้มันแบบ แห้งนิดหน่อยแล้วก็ใส่ไก่ลงไปพี่น้อง ไก่กับตีนไก่มื้อนี้ก็จะมีเลือดหมู มีเลือดหมูเข้าไปใส่นำ มาพี่น้อง ตอนนี้ก็กะทิของเรากับเครื่องแกงเขียวหวานก็ถือว่าผัดไปแบบโอ้ยหอมแฮงพี่น้อง โอ้มาตีนไก่กับปีกไก่ของเรา ใส่ลงไปผัด ซึ่งว่าบางคนก็อาจจะใส่เนื้อไก่หรือว่าเป็นแบบอะไรข่าไก่นะ แล้วแต่คนจะเอาใส่พี่น้อง แต่ว่าพิมพ์ก็มีแต่ปีกไก่กับ ตีนไก่พี่น้อง โว้
เอาน้ำปลาไป <laughs> เอา
มาพี่น้องเดี๋ยวบ่าวพิมพ์ข้อใส่เครื่องปรุงไปก่อนซึ่งว่าตอนที่ว่าเราทำ เครื่องแกงเขียวหวานลืมใส่กะปิพี่น้องแต่ว่าบ่าวพิมพ์ก็เอามาใส่ในหม้อนี่ไปแล้วนะ โดยที่บ่ได้ตำเลย น้ำปลาแล้วก็มีน้ำตาลเป็นน้ำตาลทรายพี่น้องน้ำตาลปี๊บบ่มีเพราะสูตรของมันจะต้องเป็นน้ำตาลปี๊บแต่ว่าเรามีแค่น้ำตาลทราย นะครับ อุ้ยหอมแหงพี่น้อง แค่นี้ก็เป็นแกงเขียวหวานแล้วต่อไปก็จะเป็นการลง นี่เลยพี่น้อง อาจจะบ่ครบกับประมาณ2อย่าง3อย่างนี่นะอันนี้ก็จะเป็นมะเขือพวงแล้วก็เป็นมะเขือเปราะหรือว่ามะเขือข้าวอยู่บ้านบ่าวพิมพ์นะเขือหวานนะใส่ลงไปเลย โอ้โห พอมีสีเขียวลงไปตัดแล้วก็ สุดยอดเลยพี่น้อง แซ่บตา อ่ะ ต่อไปก็รอท่าให้มะเขือของเรานี่สุกนิดนึงกับมะเขือเปราะสุกแล้วก็ จะใส่เลือดลงไปซึ่งว่าเลือดก็จะเป็นเลือดหมูพี่น้องนี่เลือดหมูที่ว่าต้มสุกแล้วนะ รับรองว่า เมนูนี้นี่แบบ สุดยอดเลยพี่น้องแซ่บตากับปานนั้น อ่ะ ทำไปร้องไห้ไป มาพี่น้องตอนนี้ก็มะเขือ เผาะกับหรือว่ามะเขือหวานนะบ้านพี่เบิร์นมะเขือเผาะก็ที่ว่าสุกแล้วต่อไปก็จะใส่ใบมะกรูดนะ เพิ่มความหอม โอเค อู้ยหอมแหงพี่น้อง มาเดี๋ยวข้อซีมก่อนพี่น้อง ซีมน้ำมันดู อู้หอมแบบเหมือนแบบหอมแบบเครื่องสมุนไพรนะทุกคน รสชาติมันจะออกเป็นแบบ อะไรอ่ะเราใส่ลงไปมันจะมีกะปิเลยนะ มันจะหอมกะปิแล้วก็กะทิมันๆกะทิพี่น้อง อ่ะเรียบร้อยต่อไปกับปิดท้ายด้วยเลือดของเราใส่ลงไป <laughs> น้ำกระเด็นใส่มือกองพี่น้อง โหระพา เนี่ยก็ใส่พอประมาณนึงพอเพิ่มความหอมเข้าไปอีกพี่น้องแล้วก็บ่าวพิมพ์จะเอาไปโหยใส่เวลาตกแต่งจานนะ อ่ะ คลุกๆคนๆนิดหน่อย เสร็จแล้วพี่น้องแกงเขียวหวาน อาหารดังของเมืองไทยแต่ว่า คนลาวทำนะ <laughs> สุดยอดพี่น้อง โอ้ เจ็บตา ทุกคนตอนนี้ก็ บ่าวพิมพ์รู้สึกว่าหิวข้าวแห้งบ่ไหวแล้วมาขอตักซีมก่อนเด้อ เอาร้อนๆแบบขาหม้อเลยทุกคน นี่ โอ้ยเป็นตาแซ่บแฮงพี่น้อง ตีนไก่เลือดหมูแล้วก็ปีกไก่นะ บ่าวพิมพ์ชอบกินมะเขือเดี๋ยวขอใส่มะเขือหลายๆนิดนึง นี่
นี่
โอ้ยแกงเขียวหวาน บางคนก็อาจจะกินใส่กับอะไรอะ ข้าวเจ้า
สวย
ข้าวสวยลอยๆร้อนๆข้าวสวยร้อนๆแต่ว่าอันนี้ใส่ข้าวปุ้นพี่น้องใส่ข้าวปุ้นใส่ข้าวต้มจีน นะ ขอซีมก่อนเด้อ อู้แซ่บแฮงพี่น้อง นี่ก็เป็นครั้งแรกจริงๆนะที่ว่าได้กินแกงเขียวหวานโดยฝีมือของตัวเองนี่แหละ เพราะว่า หลายคนอาจจะถามว่าอ้าวอยู่เมืองลาวอยู่บ้านของบ่าวพิมพ์นี้มีขายบ่แกงเขียวหวาน บ่าวพิมพ์ว่าอยู่หลวงพระบางบ่มีนะ ที่ว่าแบบขายจริงจังเป็นร้านอาหารบ่มีพี่น้อง ก็เลยว่าต้องได้ทำกินเอง นี่ มา ตอนเลือดพี่น้อง โอ้ ฮ้อนฮ้อนฮ้อน แซ่บแฮงพี่น้อง ซึ่งว่าตีนไก่ก็ตามสูตรที่ว่าเขาเฮ็ดเขาจะต้มมาก่อนนะแต่ว่าพิมพ์บ่ได้ต้มพี่น้องเอาตัวดิบใส่เลยเพราะว่า เอาล้างแช่น้ำเกลือไว้แล้วนะนี่ เปื่อยแห้ง ฮ้อนฮ้อนฮ้อน แซ่บหลาย พิมพ์บอกเลยว่า เมนูนี้ถึกใจแฮงเดี๋ยวต่อไปจะให้องค์อาร์ตซีมพี่น้อง นะ ให้องค์อาร์ตซีม นี่ขององค์อาร์ต องค์อาร์ตซีมเบิ่งพี่น้องชื่อว่า นี่ก็เป็นครั้งแรกคือกันแหละที่ว่าเจ้าองค์อาร์ตได้กินนะ ด้านล่างก็มีสมาชิกรอท่า รอท่ากิน
ไปดี
โอ้ เป็นได้กินแบบบ่เว้ายังเลยเนาะแซ่บแฮงแซ่บบ่
แซ่บ อืม
มันต่างจากอันนั้นนะทุกคนมันคล้ายๆกับอัน ถ้าว่าจะเทียบใส่กับขนมจีนอยู่บ้านบ่พิมพ์ก็มันจะต่างกันเพราะว่าเครื่องแกงที่ว่าเฮามาเฮ็ดนี่มันต่างกันอยู่แล้วนะ โอ้ ก็ถือว่าสุดยอดเลยพี่น้อง อ่ะต่อไปเดี๋ยวจะให้เด็กๆด้านล่างกันสีเบิ่งว่าสิผ่านหรือบ่ โอเค พาพี่น้องเดี๋ยวให้เด็กๆเขาสีเบิ่ง อันนี้ก็แต่ละคนก็ครั้งแรกกันแหละที่ว่าได้กินแกงเขียวหวานนะแต่ว่า <laughs> เป็นสูตรที่ว่าเอามาจาก YouTube ที่บ่าวพิมพ์ทำเองนะ ส่วนเด็กๆพวกนี้ก็เมื่อก่อนก็ออกคลิปนำบ่าวพิมพ์เยอะมากนะคนนะอยู่ในซองแรกของบ่าวพิมพ์แหละ ซึ่งว่าอันนี้ก็คือเจ้ามอนที่ว่าแบบโอ้โหทำคลิปมายาวนานพี่น้องแต่เดี๋ยวนี้เป็นบ้าวแล้วขี้คุย อันนี้ก็ซื้อต้นนะ นี่ก็โดนๆออกมา เจ้าโน่นี่ก็ล่าสุดก็มาถ่ายคลิปเดียวก็เกิดอุบัติเหตุ เหยียบอันน่ะ เหยียบแผ่นยางแล้วตีนจีกพี่น้องตีนนกเลือด
เจ้าจะคือ <laughs> ยังบ่พอใจวันนี้
เป็นไงล่ะ ฮ้อน <laughs> แซ่บบ่
แซ่บ
แซ่บเนาะมันต่างจากข้าวปุ้นเนาะ เอาชิมมึงดู มอน
เสียบเหรอวะ
แซ่บบ่
อืม
ต้นเด้
แซ่บ
แซ่บนั่นกินตีนก้นหมูเลย
หัวสัตว์ไง
ตีนไก่ <laughs> แล้วทุกคนนี่ก็เป็นบรรยากาศง่ายๆกับการเฮ็ดอาหารหรือว่าการทำแกงเขียวหวานนะให้กับน้องๆกินซึ่งว่านี่ก็อาจจะเป็นการทำที่ค่อนข้างที่จะยุ่งยากนิดนึงเพราะว่าบ่าวพิมพ์เคยทำมาก่อนนะคนมันหลายขั้นตอนนะแต่ว่าเมนูที่ว่าบ่าวพิมพ์เคยทำผ่านมาก็ ซ่อง EP ที่ผ่านมาก็เป็นเมนูที่ว่าง่ายอยู่แต่ว่าตัวนี้ค่อนข้างที่ว่าจะยากนิดหน่อยแต่ว่าบ่าวพิมพ์ก็ทำจนได้พี่น้องแต่ว่ามื้อนี้ก็พวกเราทั้ง5คนก็ต้องขอขอบคุณทุกคนหลายๆเด้อที่ว่าเข้ามาดูคลิปนะคนแล้วก็พร้อมเป็นกำลังใจให้พวกเราก่อนจะจากกันก็ขอกดติดตามให้ซองของเซียนลาวบ่าวพิมพ์เด้อกับการทำอาหารซองเซียนๆที่ว่าเฮ็ดได้หลายๆอย่างนะคน มื้อนี้ก็ขอบคุณทุกคนหลายๆขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อขอบคุณหลายๆพี่น้องอ่ะขอกินต่อกันก่อน
ขอบใจ
ใจ
มีก็ได้ก็
อ่อน